รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย <coughs> ก็มีการสู้รบกันมีพม่ายกทัพมา <coughs> ในขณะที่ทางกรุงเทพ ก็ส่งคนมาทวงหนี้ ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ ผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน นะครับ ซึ่งพญาธรรมไตรโลกผู้นี้แหละ ก็ มาทวงหนี้ ในขณะที่พม่ากำลังจะบุก นะครับนั่นคือความเดิมตอนที่แล้ว พอจะบุกมาแล้วก็เจ้าเมือง นะครับ ก็ถึงแก่อนิจกรรมซึ่งเป็น เขาเรียกว่าสามีนะพญาสุรินทราชาพิมลขันธ์ ถึงแก่อนิจกรรมไป บ้านเมืองก็วุ่นวายสับสนศึกหลายด้าน ประมาณนั้น ทีนี้คุณหญิงจันเนี่ยตอนที่ถูกจับตัวไปที่ค่ายปากพระ นะครับแล้วก็ทางพม่าก็จะมารุกรานทางพญาธรรมไตรโลกก็เลยปล่อยไป นะตัวใครตัวมันก่อนตอนนี้ <laughs> นะครับคุณหญิงจันก็กลับมาตั้งรับที่เมืองถลาง กลับมาแล้วโอ้ไม่มีสักคนเลยทีนี้ ชาวบ้านก็กลัวพม่าจะมาแล้วครับก็หนีทิ้งบ้านทิ้งเรือนไปอยู่ในป่านั่นแหละ บ้านหนึ่งที่ตั้งชื่อก็คือบ้านลิพร เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าบ้านลิพร นะครับจริงๆแล้วบ้านนั้นเรียกว่าบ้านลีพล บ้านลีพลคือหลบลี้หนีพม่า พลก็คือพลเมืองพลเมืองหนีอพยพมาอยู่บ้านลีพร นะครับ <coughs> ซึ่งบ้านลีพรนี้ทุกวันนี้คือบ้านลีพร นะ บ้านผมก็อยู่แถวลีพรนั่นแหละครับ ตอนนี้นะ อยู่ถลางเนี่ยอยู่แถวๆนั้นนะเสาร์อาทิตย์ก็ไปนอนที่นั่นแหละ แถวนั้นก็จะมีตลาดนัด ขายของเยอะแยะไปหมดแหละครับ นะแถวนั้นน่ะ บ้านลีพรน่ะนะ คุณหญิงจันทร์กลับมาก็ปรากฏว่าบ้านร้างหมดแล้ว ซึ่ง มีข้อความในจดหมายเหตุ นะที่ท่านเขียน ท่านผู้หญิงจันทร์เนี่ยเขียนไปถึงพระยาราชกัปปิตัน พระยาราชกัปปิตันเนี่ยจริงๆท่านชื่อกัปตันฟรานซิสไลท์ นะครับ ได้รับพระราชทานยศจากรัชกาลที่หนึ่ง นะครับเขียนว่า แลอันหนึ่ง เมื่อพม่ายกทัพมานั้น พญาธรรมไตรโลก ให้เกาะเอาตัวตูฆ่าไปไว้นักปากพระ คันพม่ายกทัพมาตีปากพระได้กลับแล่นหนีมาหน้าบ้าน และคนซึ่งให้รักษาบ้านเรือนอยู่นั้น แล่นทุ่มบ้านเรือนเสีย ข้าวของทั้งปวง เป็นอันตรายมีคนเก็บริบเอาไปสิ้น จดหมาย เขียนถึงกัปตันฟรานซิสไลท์พญาราชกัปตันคนอังกฤษ อันนี้ก็คบไม่ได้นะเนี่ย ฟรานซิสไลท์เนี่ย <coughs> ไปไหนไปด้วยตีกันฉันป่วย พม่ามาเพ่นไปอยู่ปีนังนั่นเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วเขามีภรรยามีเมียเป็นคนถลางลูกครึ่งโปรตุเกส <coughs> ประมาณนี้ ทีนี้งานแรกที่ท่านผู้หญิงจันทร์ต้องดำเนินการอย่างเร่งรีบโดยที่ท่านยังไม่ได้พักผ่อนเลยก็คือ ออกตามหากรมการเมือง จะส่งไลน์โทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้หรอกก็ต้องไปตามแล้วครับเพราะตอนนั้นไม่มีเทคโนโลยีแบบนั้น เพื่อต้องการให้กรมการเมืองออกไปหาเกลี้ยกล่อม ผู้คนที่หลบหนีไปในป่าในเขานั่นแหละ บางคนก็ไปอยู่แถวพัดแถวใช่ไหมแถวนั้นใช่ไหมหลบไป ให้มาต่อสู้กับพม่ารักษาบ้านรักษาเมือง บ้าง นะครับ ก็ส่งคนออกไปตามหาแล้วครับว่าชาวเมืองถลางไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนกลับมาสู้กับพม่าก่อน ทีนี้ชาวบ้านเมื่อมีผู้นำใช่ไหมล่ะ ผู้นำในการต่อสู้ แล้วก็ทราบว่าท่านผู้หญิงจันเนี่ย กลับมาก็ดีใจแล้วครับมาแล้วหัวหน้าเรามาแล้ว อย่างน้อยก็ คุณนายท่านเจ้าเมืองมาแล้วแหละ เพราะว่าเดิมก็มีความศรัทธาเลื่อมใสอยู่เชื่อมั่นในสติปัญญา ของคุณหญิงจันทร์ กลับมาก็ดีใจอย่างยิ่ง นะครับก็เลยบอกต่อๆกันไป นะครับว่าให้ออกมาได้แล้วว่าท่านผู้หญิงจันทร์เนี่ย กับคุณมุกน้องสาวนี่จะเป็นผู้นำทัพแล้วแหละ มีอำนาจสั่งการเพื่อต่อสู้กับพม่า ที่ลุกมา ก้าวทัพเนี่ย คือตอนนั้นสมัยพระเจ้าประดุงเนี่ยซึ่งทางพม่าเรียกว่าพระเจ้าประดงมิน ยกทัพมา9ทัพผมก็บอกไปแล้วว่าใครเป็นหัวหน้าทัพบ้าง มาไม่ธรรมดานะครับมานี่ 3,000 คนมาเกาะถลางเนี่ย ลบมาชนะเรื่อยเลย ใช่ไหมครับคืออย่างน้อยก็ยกทัพมามาริดตะนาวศรีใช่ไหม ลงมาเรื่อยลบตะกัวปาตะกัวทุ่งตีถลางทีนี้ นั่นแหละเป็นอย่างนั้น นะครับ ชนะมา เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วคนก็มารวมตัวกัน นะครับมารวมตัวกันที่ถลางนี่แหละ ฝ่ายพญาทุกขราชตอนนั้นคือทองพูน นะ ซึ่งเจ้าพญารือราชนิกูลหรือพญาธรรมไตรโลก ได้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองถลางแทนพญาสุรินทรราชาพิมลขันธ์ สามีท่านผู้หญิงจันทร์ <coughs> ก็ถูกถอด และก็ถึงแก่อนิจกรรมไปแล้วคือพญาสุรินทรราชาเนี่ยชาวบ้านก็หนีบ้านหนีเมืองไป เขาก็ส่งพญาทุกขราช อะไรมานี่แหละ แล้วก็ กลับมาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี <coughs> กับท่านผู้หญิงจันทร์ แล้วก็คุณมุกน้องสาวคุณเทียน ซึ่งเป็นบุตรคนโตของท่านผู้หญิงจันทร์นี่แหละครับ ซึ่งเกิดจากสามีคนแรก <coughs> ซึ่งคุณหญิงจันทร์มีสามีสองคนนะครับคนแรกท่านถึงแก่อนิจกรรมไปก่อนหน้านั้นแล้ว คนที่สองคือพญาสุรินทราชาผู้พิมลขันธ์เนี่ยมา คนนี้มาจากเมืองกละ มาอยู่ที่นี่ นะครับก็แต่งงานใหม่ นะคนที่สองก็ตายนะครับ ก็ถึงแก่อนิจกรรมเหมือนกันตอนที่พม่ามานี่แหละ นะ นั่นแหละ <coughs> ทีนี้ เมื่อมีการวางแผน นะครับมาแล้วก็ต้องมีการวางแผนเพื่อป้องกันบ้านเมืองโดยรีบด่วนรอช้าไม่ได้ เพราะว่ามาตั้งค่ายอยู่ที่ค่ายปากพระ หากเดินทางเพียงครึ่งวันก็ถึงถลางแล้วไม่ไกล ค่ายปากพระก็อยู่แถวท่าจัดชัยนั่นแหละนะครับแถวนั้นนะ หลังโรงพักนั้น นะครับ แล้วท่านผู้หญิงจันนั้นก็มาถึงก็ไม่ได้หวาดหวั่นขั้นคลามศึกแม้แต่น้อยแหละครับ แม้ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามแต่ มีเลือดรักเมืองถลางเป็นอย่างยิ่ง ถ้าว่าไปแล้วเมืองถลางบ้านเราเนี่ยตั้งอยู่กลางเกาะภูเก็ตนะครับ จริงๆเกาะภูเก็ตตอนนั้นก็ยังไม่เรียก ฝรั่งก็จะเรียกบ้านเราเมืองเราว่าจังซิลอน เกาะถลาง อะไรวะเนี้ย หรือเมืองฉลางอะไรประมาณนี้นะฉลางถลาง จังซิลอน ประมาณนั้น ภูเก็ตเพิ่งมาเรียกตอนหลัง ตัวเกาะ <coughs> ตัวเกาะเนี่ย ตั้งห่างจากค่ายปากพระ มีคลองปากพระกว้างประมาณ500 เมตรขั้นไว้ ตัวเกาะนะขั้นจากท่านุ่น ตรงนั้น <coughs> นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีสะพานแล้วนี่นะสะพานสารสินก็ สร้างไปแล้ว แล้วก็เก่าไปแล้วแล้วก็สร้างสะพานใหม่ขึ้นมาสะพานเทพกษัตรีสะพานศรีสุนทรใช่ไหมล่ะ สะพานนั้นนะ ทีนี้ระยะทางจากค่ายปากพระถึงเมืองถลางประมาณ22กิโลเมตร ทางด้านทิศเหนือ ทางด้านทิศตะวันตกของเมืองนะครับ มีท่าเรือขนาดใหญ่ริมฝั่งทะเลอันดามันเรียกว่าท่าตะเภา ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองถลางประมาณ7กิโลเมตร ตามเส้นทางคลองบ้านเขียน หรือคลองบางใหญ่ และจุดนี้จุดเดียวที่ข้าศึกจะยกทัพมาตีเข้าเมืองได้ส่วน <coughs> ด้านหลังเมืองนั้น <coughs> เป็นเทือกเขาพระแถว เทือกเขาพระแถวมีป่ารกทึบตรงนั้นนะครับ ยากแก่ข้าศึกที่จะยกขึ้นบกมาทางนั้น นะเพราะว่าถ้ามาทางป่าคลอกป่าอะไรต่างๆเนี่ย ต้องผ่านป่าเขาพระแถวก่อน ซึ่ง <coughs> ง่ายต่อการที่เราจะไปโจมตีเขาเขาไม่มาแน่นอน เขาจะมาทางนี้ ทางโรงแรมดุสิตลากูน่าแถวๆนี้แหละนะมาทางนี้บางตรงบางเทาเชิงเล มาทางนี้แหละ แล้วคุณหญิงจันเองก็เลยซ่อมเสริมค่ายเก่า ที่บ้านเขียนให้มีความแข็งแรง ซึ่งค่ายเก่าเนี่ยตั้งอยู่หลังวัดถลางพระนางสร้าง หรือวัดพระนางสร้าง ทุกวันนี้ นะครับวัดพระนางสร้างเป็นวัดที่มีมานานแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมี นะครับเป็นวัดเก่าแก่ เนี่ย นะครับ ก็ทำซ่อมแซมแล้วครับมาร่วมไม้ร่วมมือกัน นะ <coughs> แล้วก็คลองเนี่ยถ้ามีน้ำเรือก็เข้ามาได้ ก็เลยต้องเอาน้ำออก พอน้ำออกเนี่ย พม่ามาทางเรือไม่ได้ เห็นไหมก็มีเก่งนะคุณหญิงจันเนี่ยกลยุทธ์ท่านใช้ได้ทีเดียวละ ทีนี้เมืองถลางไม่เคยเผชิญศึกใหญ่มาก่อน นะ ไม่เคยที่จะสู้รบกับพม่ามาก่อน ก็จึงด้อยทั้งกำลังพลและด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับจึงได้ระดมไพร่พลทั้งผู้หญิงผู้ชาย ที่ยังหลบหนีอยู่บนเกาะถลาง <coughs> ได้ไม่ถึง 1,000 คน นอกจากนั้นก็จะเป็นเด็กและคนชรา ก็หนีไปอยู่ที่ปลอดภัย <coughs> นะครับกัปตันเจมส์ฟอเรสต์ ระบุว่าในปีพ.ศ. 2327 ก่อนศึกพม่า เมืองถลางมีพลเมืองอยู่ 12,000 คน นะไม่มากนะ 12,000 คน <coughs> ฝ่ายข้าศึกมีกำลัง 3,000 คน นะครับ ชาวเมืองรวบรวมอาวุธได้ปืนคาบศิลาที่ใช้การไม่ได้300กระบอก ปืนใหญ่มีอยู่จำนวนหนึ่ง แต่ยังไม่ได้ส่งมาจากกรุงเทพ แล้วก็ปืนใหญ่ประจำเมืองส่วนหนึ่ง มีเหมือนกัน แต่มันชำรุดยิงไม่ได้ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหอกเป็นหลาวเป็นแหลนเป็นดาบอะไรพวกนี้นะครับ และที่สำคัญกลยุทธ์ของ คุณหญิงจันทร์คือทำอาวุธปลอมครับทำปืนปลอมไว้ ว่าฉันมีนะปืนเนี่ยอย่ามาแย้มกันนะ ปืนนี่ก็ปืนคาบศิลาสั่งมาจากโปรตุเกสนะเนี่ย ดาบพวกนี้เนี่ยเพิ่งตีขึ้นมาใหม่ๆเลยอยากเข้ามาแย้มกันแล้วนะ เอาไพร่พลทั้งหลาย ไปก่อกวนมันสิก่อกวนกัน คือกลางคืนนี่ก็ ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามา ผลัดเปลี่ยนเข้าพอกลางคืนแล้วก็หลบออกไปใช่ไหมล่ะ รุ่งเช้ามาแล้วก็เดินเข้ามา เหมือนมีกำลังเสริมทัพมาเรื่อยเลย จริงๆก็ประชาชนกลุ่มเดิมนั่นแหละครับคือมากลางวันแบบนี้ให้เห็นเลยให้เห็นตัวเลยแต่ให้ดูแต่งตัวเหมือนผู้ชายผู้หญิงก็ให้แต่งตัวเหมือนผู้ชาย นะครับพอกลางคืนก็หลบออกนอกค่าย นะพอตอนเช้าแบบนี้ก็เข้ามาพม่าเห็นกลัวนะครับโอ้ทำไมมันเยอะเคลื่อนไหวกันจัง เราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ถ้าสู้ไม่ได้เราหนีดีกว่า สู้ไม่ได้ <laughs> ก็เลยกลับ 3,000 คนเนี่ย นะถูกตีแตกกระเจิงไปประมาณนั้นนะ นั่นคือตอนการสู้นะลองนึกภาพนะถ้าว่าพวกเราอยู่ในสมัยสงครามศึกถลางเนี่ยจะทำยังไงพม่ามาแล้วเนี่ยวันนี้ จะทำยังไงจะทำยังไงคิดดูก่อนจะทำยังไง ถูกไหมล่ะอันนี้ก็คือ เหตุการณ์ตอนนั้นนะ2328 หลังจากที่มีการ สถาปนากรุงเทพแล้ว3 ปี พระเจ้าประดงมินยกทัพมานะครับกะว่าจะมาให้เผด็จศึกแล้วก็เอา สยามนี่เป็นเมืองขึ้นให้ได้ นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้ เพราะว่าพม่าเองนี่ก็ขัดขากันอยู่พอสมควร นะครับ พม่ามีราชวงศ์ไม่มากนะครับ มีราชวงศ์ตองอู ไม่ใช่ราชวงศ์ อะไรนะ ลืมซะแล้ว มีตองอูจะมีอลองพญาอย่างเงี้ย มีเมืองอยู่พะโคะ นะครับ นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่เข้มแข็งนะพม่าเมียนมาเนี่ย
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ